สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยนะคะวันนี้จะมาแอ๊บเนื้อจ้ะ แอ๊บเนื้อเรามีเนื้อเนื้อสับนะคะซื้อมาเนื้อสับนะคะ โอเคเดี๋ยวจะใส่ไปในนี้ ใส่ไปในนี้นะคะ เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องกันก่อนจ้ะ เราจะหั่นใบมะกรูดซอยอ่าซอยใบมะกรูดก่อนนะคะ ซอยใบมะกรูดก่อน เราจะใส่ผักชีลาวเข้าไปด้วยนะคะ ผักชีลาว ใส่เข้าไปในนี้เลยจ้าใบมะกรูดนะคะ ใส่เข้าไปเลย ผักชีลาวเดี๋ยวเราใส่ทีหลังได้นะคะ หั่น ชิ้นเล็กๆเลยเอาเล็กๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ปรุงเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เราก็จะมีเนื้อในนี้นะคะเราก็จะมีใส่พริกแกงจ้า มาจากใส่พริกแกงเข้าไปสักหนึ่งช้อนนะคะพริกแกงเผ็ดจ้ะ ใส่พริกแกงเผ็ดเข้าไปสักหนึ่งช้อนประมาณนี้นะคะหนึ่งช้อนนะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาใส่ น้ำตาลสักสองช้อน สองช้อนชาพูนๆนะคะ โอเค ผงขมิ้น ผงขมิ้นนะคะใส่ลงไปจ้า ใส่ผงขมิ้นลงไป ประมาณนี้นะคะผงขมิ้น จากนั้นใส่น้ำน้ำปลาใส่น้ำปลาสักหนึ่งช้อน ประมาณหนึ่งช้อนนะคะประมาณนี้นะคะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนประมาณนี้ตามด้วย รสดีสักครึ่งช้อนชา รสดีสักครึ่งช้อนชานะคะตามด้วยชูรสนิดหน่อย ชูรสนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็ใส่ ไข่ไก่เข้าไปสักสองฟอง ไข่ไก่สักสองฟองนะคะ ไข่ไก่สักสองฟอง โอเคหลังจากนั้นเราก็ขยำก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยใส่ผักชีลาวจ้า ขยำทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะสูตรนี้เราจะเอาไปเข้าเตาอบนะคะจะไปอบ เข้าเตาอบแล้วก็ใช้ใช้ใช้ กระดาษฟอยล์เพราะว่าเราไม่มีใบตองนะคะ ไม่มีใบตองใช้กระดาษฟอยล์ได้จ้าไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะกระดาษฟอยล์นะคะสำหรับห่ออาหารนะคะ โอเคเราขยำทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเราใส่อ่า ผักชีลาวลงไป ผักชีลาวโอเค จากนั้นก็ขยำให้เข้ากันนะคะ ขยำให้เข้ากันจ้า เพิ่มความหอมกับผักชีลาวนะคะ เราจะไม่ใส่แป้งแล้วจ้ะ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาห่อแล้วจ้ะ โอเคเดี๋ยวเรามาห่อเลยนะคะ มาจ้ะจากนั้นเรามาห่อกันเลยนะคะ คงจะได้สักสามห่อได้ประมาณเนี้ย สักสามห่อนะคะ โอเคใส่ลงไปกดให้แบนนิดนึงจะได้สุกไวๆนะคะ เราจะไปเข้าเตาอบอบสองร้อยองศาอบประมาณสักอ่า ครึ่งชั่วโมงนะคะอบประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อความแน่ใจจะได้สุกนะคะ โอเคจ้า จากนั้นก็ห่อเลยนะคะ ห่อก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใส่ถาดไว้เดี๋ยวเราจะเอาไปหมก ใส่เตาอบนะคะ โอเคก็จะได้สาม ก็จะได้สามห่อนะคะ จะได้ทั้งหมดสามห่อ อ่าจะได้ทั้งหมดสามห่อ เยอะเหมือนกันนะคะ โอเคเยอะเลยเยอะเลย อันนี้กินคนเดียว กินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เอาไว้วันหลังก็เอามาอุ่นกินนะคะ โอเค ได้สามห่อ สามห่อพอดีนะคะ กดให้แบนๆนิดนึง จะได้สุกง่ายๆ ใครอยากจะกินลูกโดดใส่ลูกโดดไปได้นะคะ แค่นี้นะพริกแกงก็เผ็ดแล้วจ้ะ โอเค ได้ทั้งหมดสามห่อจ้ะ จากนั้นเราเข้าเตาอบเลยนะคะสองร้อยองศาอบประมาณครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าสุกแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้าสุกแล้วนะคะ สามสิบนาทีก็เป็นอันสุกแล้วนะคะ ว้าว สวยงามมากเลย สวยงามนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่นี่ก่อน นี่นะคะ ได้แล้วหนึ่งชิ้น หอมมากเลย หอมเครื่องแกง หอมผักชีลาว หอมใบมะกรูด อืม หอมมาก หอมมาก นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้นำเสนอแอ๊บนะคะ แอ๊บเนื้อจ้า แอ๊บเนื้อสูตรง่ายๆเลยนะคะ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากอะไรเลยจ้า ทำง่ายๆจ้ะ กับข้าวง่ายๆก็จะนำเสนอเฉพาะกับข้าวที่ง่ายๆนะคะ ที่ยากๆก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะคะ อาหารยากๆ มันต้องใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงอาหารบางอย่างนะคะ แต่ว่า ทำแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ทำเฉพาะที่ง่ายๆให้ดูเท่านั้นนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ